ในสังคมที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความเห็นแก่ตัว คำว่าถูกเอาเปรียบกลายเป็นเรื่องที่หลายคนคุ้นเคยเกินไป บางคนถูกเอาเปรียบเรื่องงาน บางคนถูกเอาเปรียบเรื่องเงิน บางคนถูกเอาเปรียบความรู้สึก และที่เจ็บปวดที่สุดคือ หลายคนถูกเอาเปรียบซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ความจริงแล้ว ปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่โลกใจร้ายขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่กำลังซ่อนอยู่ในวิธีคิด ท่าที และการวางตัวของเราเอง บทความชุดนี้จะพาคุณไปเข้าใจกลไกทางจิตวิทยาของการเอาเปรียบ พร้อมเรียนรู้ว่าจะทำตัวอย่างไร ให้คนไม่กล้าล้ำเส้น และไม่กล้าเอาเปรียบคุณอีกต่อไป โดยไม่ต้องเป็นคนร้าย ไม่ต้องใช้ความรุนแรง แต่ใช้พลังของความชัดเจน และคุณค่าในตัวเองเป็นเกราะป้องกันชีวิตตลอดไป ตอนที่ 1 ปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนเอาเปรียบ แต่อยู่ที่เรายอมให้เขาเอาเปรียบหรือไม่ ในชีวิตของคนเราเกือบทุกคนเคยถูกเอาเปรียบไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง บางคนถูกเพื่อนเอาเปรียบเรื่องงาน บางคนถูกหัวหน้าเอาเปรียบเวลาและแรงกาย บางคนถูกแฟนเอาเปรียบความรู้สึก และบางคนถูกคนรอบตัวเอาเปรียบซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนกลายเป็นเรื่องปกติในชีวิตไปแล้ว สิ่งที่น่าคิดคือทำไมบางคนถูกเอาเปรียบบ่อยมาก แต่บางคนแทบไม่เคยถูกเอาเปรียบเลย ทั้งที่อยู่ในสังคมเดียวกัน เจอคนประเภทเดียวกัน ทำงานที่คล้ายกัน คำตอบไม่ได้อยู่ที่คนเอาเปรียบเก่ง แต่อยู่ที่ระวังตัวแบบไหนให้เขากล้าเอาเปรียบหรือไม่กล้าเอาเปรียบเรา คนจำนวนมากเข้าใจผิดคิดว่าเราดีไปเอง เขาเลยเอาเปรียบ เราใจอ่อน เขาเลยได้ใจ เราไม่อยากมีปัญหาเลยยอมยอมไป แต่ในเชิงจิตวิทยา ความจริงลึกกว่านั้นมาก มันไม่ใช่แค่ใจดีหรือใจอ่อน แต่มันคือสัญญาณที่เราส่งออกไปโดยไม่รู้ตัว ว่าฉันเป็นคนที่ไม่มีขอบเขต และเมื่อมนุษย์เห็นคนที่ไม่มีขอบเขต เขาจะทดลองทันทีว่า ถ้าฉันล้ำเส้นไปอีกนิดจะเป็นอะไรไหม ถ้าเรายอมเงียบ เขาจะล้ำอีกนิด ถ้าเรายังเงียบ เขาจะล้ำอีกมาก สุดท้ายคนที่ถูกตำหนิว่าเอาเปรียบ ก็จะกลายเป็นเราที่ถูกมองว่ายอมเอง คนเอาเปรียบมองหาคนแบบไหน ในทางจิตวิทยา คนที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่น ไม่ได้สุ่มเลือกเหยื่อแบบมั่วๆ เขาประเมินจากพฤติกรรมไม่ใช่จากคำพูด เขาจะดูว่าคนนี้กล้าปฏิเสธไหม คนนี้กล้าแสดงความไม่พอใจหรือเปล่า คนนี้ให้ค่าตัวเองมากแค่ไหน คนนี้กลัวเสียใจคนอื่นมากกว่ากลัวเสียตัวเองหรือไม่ ถ้าเขาสัมผัสได้ว่า คนนี้ไม่กล้าพูด ไม่กล้าปฏิเสธ ไม่กล้าขัดใจใคร เขาจะลองขอยืมเงิน ฝากงาน ฝากเวลา ฝากความรับผิดชอบ ฝากแม้กระทั่งความผิดของตัวเอง ถ้าเรายอมครั้งแรก นั่นคือสัญญาณว่า พรมแดนของคุณขยับได้ ถ้ายอมซ้ำเขาจะเชื่อว่า พรมแดนของคุณไม่มีจริง และจากวันนั้นการเอาเปรียบจะกลายเป็นเรื่องปกติ ความจริงที่เจ็บ คนส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกเอาเปรียบเพราะเขาร้าย แต่ถูกเอาเปรียบเพราะเราไม่กล้าปกป้องตัวเอง หลายคนโตมากับคำสอนว่าต้องเกรงใจคนอื่น อย่าทำให้ใครไม่สบายใจ เสียสละคือสิ่งที่ดี อดทนไว้ เดี๋ยวเขาก็เห็นความดีเราเอง คำสอนเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่ถ้าใช้โดยไม่มีขอบเขตหรือ boundaries มันจะเปลี่ยนจากความดีเป็นช่องโหว่ ความเกรงใจทำมากเกินไป เท่ากับคนอื่นจะไม่เกรงใจเรา ความอดทนทำมากเกินไป เท่ากับคนอื่นจะเคยชินกับการกดเรา เสียสละทำมากเกินไป เท่ากับคนอื่นจะมองว่าเป็นหน้าที่ของเรา สุดท้ายเราจะกลายเป็นคนที่ต้องยอมเสมอ ทั้งที่ไม่ใช่ความถูกต้อง แต่เพราะไม่อยากมีปัญหา คนที่ไม่ถูกเอาเปรียบไม่จำเป็นต้องดุ ไม่จำเป็นต้องร้าย แต่ต้องชัด จุดร่วมของคนที่ถูกเอาเปรียบน้อยมากคือ 1. เขากล้าพูดในสิ่งที่ไม่พอใจ 2. เขากล้าปฏิเสธโดยไม่รู้สึกผิด 3. เขาให้ค่าตัวเองสูงกว่าความสบายใจชั่วคราวของคนอื่น 4. เขาไม่กลัวการถูกมองว่าไม่ถูกใจคน คนกลุ่มนี้ไม่ได้เป็นคนก้าวร้าว ไม่ได้เสียงดัง ไม่ได้ใช้อำนาจ แต่เขาใช้เส้นขอบเขตเป็นเกราะป้องกันตัวเอง คนเอาเปรียบไม่ชอบคนประเภทนี้ เพราะเขารู้ว่าทำไปก็ไม่ได้อะไร แถมอาจโดนตอกกลับอีก คำถามสำคัญที่คุณต้องถามตัวเองวันนี้ ลองถามตัวเองตามตรงแบบไม่ต้องเข้าข้างตัวเองว่า เราเกรงใจจนเสียผลประโยชน์ตัวเองบ่อยแค่ไหน เราเคยยอมทั้งที่ไม่อยากยอมกี่ครั้ง เราเคยพูดคำว่าไม่เป็นไร ทั้งที่ในใจไม่โอเคไหม เรากลัวอะไรมากกว่า กลัวคนอื่นไม่พอใจ หรือกลัวตัวเองไม่มีคุณค่า เพราะถ้าวันนี้คุณยังเลือกความสบายใจของคนอื่น มากกว่าศักดิ์ศรีของตัวเอง ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน คุณก็จะเจอคนมาเอาเปรียบในรูปแบบใหม่ๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเสมอ สรุปตอนที่ 1 แบบสั้นแต่ชัด คนเอาเปรียบไม่ได้น่ากลัวเท่ากับคนที่ไม่กล้าปกป้องตัวเอง การยอมครั้งแรกเท่ากับการเปิดประตูให้ถูกเอาเปรียบครั้งต่อไป คนที่ไม่ถูกเอาเปรียบไม่ได้ร้าย แต่ชัดเจนในขอบเขต ถ้าเราไม่ให้ค่าตัวเอง คนอื่นก็จะไม่ให้ค่าเราเช่นกัน
ตอนที่ 2 นิสัย 7 อย่างที่ทำให้คุณกลายเป็นเป้าหมายของคนเอาเปรียบโดยไม่รู้ตัว คนจำนวนมากไม่เคยตั้งใจจะเป็นเหยื่อของใคร แต่กลับตกอยู่ในวงจรเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือถูกใช้งานเกินขอบเขต ถูกฝากภาระ ถูกโยนความผิด ถูกเอาเปรียบความรู้สึก และสุดท้ายก็ต้องเป็นฝ่ายเจ็บอยู่คนเดียว ขณะที่อีกฝ่ายเดินจากไปอย่างสบายใจ สิ่งที่น่ากลัวคือ คนเหล่านี้มักพูดเหมือนกันว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนถึงชอบมาเอาเปรียบผม แต่ในความเป็นจริงแล้ว พฤติกรรมบางอย่างที่เราทำซ้ำๆโดยไม่รู้ตัวกำลังส่งสัญญาณให้คนอื่นรู้ว่า คุณเป็นคนที่กดได้ ดันได้ ใช้ได้ และไม่ค่อยกล้าตอบโต้ และนี่คือ 7 นิสัยสำคัญที่ทำให้คุณตกเป็นเป้าหมายของคนเอาเปรียบได้ง่ายมากกว่าที่คิด นิสัยที่ 1 เกรงใจทุกเรื่องจนลืมเกรงใจตัวเอง คนที่เกรงใจคนอื่นมากเกินไป มักจะลืมไปว่า ตัวเองก็เป็นคนหนึ่งที่ควรได้รับการเกรงใจเช่นกัน คุณจะรู้สึกผิดทันทีถ้าต้องปฏิเสธใครสักคน แม้ในใจจะไม่สะดวกเลยก็ตาม คุณจะยอมเหนื่อย ยอมเสียเวลา ยอมเสียทรัพยากร เพียงเพราะไม่อยากให้ใครผิดหวัง คนเอาเปรียบจะมองคนแบบนี้ออกทันที เขาจะรู้ว่า ขออีกหน่อยก็ได้ เดี๋ยวเขาก็ยอมเอง และเมื่อคุณยอมครั้งแล้วครั้งเล่า ความเกรงใจของคุณจะกลายเป็นเครื่องมือให้คนอื่นใช้ และความเห็นใจที่คุณมีจะกลายเป็นบ่วงที่มัดตัวคุณเอง นิสัยที่ 2 ไม่กล้าพูดว่าไม่ กลัวคนไม่รัก กลัวคนโกรธ คำว่าไม่เป็นคำสั้นๆ แต่ทรงพลังมากในเชิงจิตวิทยา มันคือเส้นแบ่งระหว่างชีวิตของฉันกับความคาดหวังของคนอื่น แต่หลายคนกลับไม่กล้าใช้คำนี้ เพราะกลัวจะถูกมองว่าใจร้าย กลัวถูกเกลียด กลัวเสียความสัมพันธ์ เมื่อคุณไม่กล้าพูดว่าไม่ คนเอาเปรียบจะได้เรียนรู้ทันทีว่า คุณไม่มีด่านป้องกัน เขาจะกล้าขอมากขึ้น ขอถี่ขึ้น และขอในเรื่องที่หนักขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายจากคำขอธรรมดาจะกลายเป็นภาระที่คุณต้องแบกโดยไม่มีทางเลือก นิสัยที่ 3 ชอบอธิบายตัวเองยืดยาวจนดูเหมือนรู้สึกผิดตลอดเวลา เวลาคนที่มีขอบเขตชัดเจนปฏิเสธ เขาจะมักพูดสั้นๆ ชัดๆ และจบ เช่น ขอโทษนะ เรื่องนี้ผมไม่สะดวก แต่คนที่ถูกเอาเปรียบง่าย มักจะพูดยืดยาว อธิบายเหตุผลร้อยแปดพันเก้าทั้งที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายละเอียดขนาดนั้น การอธิบายมากเกินไปในเชิงจิตวิทยา คือการส่งสัญญาณว่า ฉันรู้สึกผิดกับการปฏิเสธ และเมื่ออีกฝ่ายสัมผัสได้ถึงความรู้สึกผิดนั้น เขาจะใช้มันเป็นช่องเจาะ เขาจะต่อรอง เขาจะกดดัน และคุณจะถอยในที่สุด นิสัยที่ 4 ยอมรับผิดแทนคนอื่นเพื่อรักษาบรรยากาศ มีคนจำนวนไม่น้อยที่ยอมแบกรับความผิดที่ตัวเองไม่ได้ก่อ เพียงเพราะไม่อยากให้เกิดความขัดแย้ง ไม่อยากให้ใครเสียหน้า ไม่อยากให้บรรยากาศตึงเครียด ในช่วงแรกคุณอาจถูกมองว่าเป็นคนดี เป็นคนที่เสียสละ แต่ในระยะยาวคุณจะถูกมองว่าเป็นที่รองรับความผิดอย่างถาวร คนเอาเปรียบจะกล้าผลักภาระมาให้คุณมากขึ้น เพราะเขารู้ว่าอย่างไรคุณก็ยอม และเมื่อถึงวันที่คุณทนไม่ไหวแล้วลุกขึ้นปฏิเสธ คุณอาจกลับกลายเป็นคนที่ถูกมองว่ามีปัญหาเสียเอง นิสัยที่ 5 ให้ค่าเกินพอดีตั้งแต่แรก จนกลายเป็นมาตรฐานที่คนอื่นใช้กดคุณ ตอนแรกคุณอาจแค่อยากช่วย แต่คุณช่วยเกินกำลัง ช่วยเกินหน้าที่ ช่วยเกินขอบเขต และทำแบบนั้นซ้ำๆจนกลายเป็นภาพจำของคนรอบตัว จากการช่วยเหลือด้วยน้ำใจ กลายเป็นหน้าที่โดยปริยาย และเมื่อใดก็ตามที่คุณช่วยน้อยลงหรือหยุดช่วย คนอื่นจะไม่ได้คิดว่าคุณแค่เหนื่อย แต่จะคิดว่าคุณเปลี่ยนไป ใจแคบลง ไม่เหมือนเดิม ทั้งที่ความจริงคือ คุณกำลังกลับมาดูแลขอบเขตของตัวเอง นิสัยที่ 6 กลัวความเงียบ กลัวการเผชิญหน้า หลายคนยอมถูกเอาเปรียบเพราะกลัวบรรยากาศตึงเครียด กลัวความเงียบหลังจากพูดความจริง กลัวสายตาไม่พอใจของคนอื่น คุณจึงเลือกความอึดอัดในใจของตัวเอง แทนที่จะเลือกความชัดเจนตรงหน้า แต่คนเอาเปรียบไม่กลัวความเงียบ เขาไม่กลัวความอึดอัด เขาต้องการเพียงผลลัพธ์คือได้ในสิ่งที่ต้องการ และเมื่อเขารู้ว่าคุณเป็นฝ่ายที่กลัวความอึดอัดมากกว่า เขาก็จะใช้ความนิ่ง ความกดดัน และความคาดหวัง บีบให้คุณถอยทุกครั้ง นิสัยที่ 7 เห็นค่าความสัมพันธ์มากกว่าศักดิ์ศรีของตัวเอง คนที่ถูกเอาเปรียบซ้ำๆ มักจะให้ค่ากับคำว่า รักษาความสัมพันธ์สูงมาก จนยอมเหยียบศักดิ์ศรีของตัวเองอยู่เรื่อยๆ คุณจะคิดเสมอว่า ช่างมันเถอะ อย่างน้อยก็ยังได้รักษาน้ำใจกันไว้ แต่สิ่งที่คุณอาจไม่เคยถามตัวเองคือ ความสัมพันธ์ที่ต้องแลกกับการสูญเสียคุณค่าในตัวเอง มันคุ้มจริงหรือ เพราะความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเจ็บฝ่ายเดียว เมื่อคุณมีนิสัยเหล่านี้หลายข้อพร้อมกัน คุณจะกลายเป็นเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบของคนเอาเปรียบโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดี แต่เพราะคุณดีผิดที่และดีโดยไม่มีขอบเขต คนเอาเปรียบไม่ได้ชนะเพราะเขาเก่งอย่างเดียว แต่เขาชนะเพราะคุณไม่ปกป้องพื้นที่ของตัวเองตั้งแต่แรก นิสัยที่ทำให้คุณถูกเอาเปรียบไม่ได้เริ่มจากความอ่อนแอเสมอไป แต่เริ่มจากความใจดีที่ไม่มีขอบเขต ความกลัวคนไม่รัก กลัวบรรยากาศเสีย กลัวถูกมองไม่ดี ล้วนเป็นประตูที่เปิดให้คนอื่นก้าวเข้ามาในชีวิตคุณเกินสิทธิ์ที่เขาควรจะมี ถ้าคุณไม่อยากถูกเอาเปรียบอีก สิ่งแรกที่ต้องเปลี่ยนไม่ใช่คนอื่น แต่คือนิสัยการตอบสนองของตัวคุณเอง
ตอนที่ 3 ศิลปะของการตั้งขอบเขต พูดอย่างไรให้คนไม่กล้าล้ำเส้น แต่ไม่ต้องเป็นคนร้าย
หลายคนเข้าใจผิดว่าการตั้งขอบเขตคือการทำตัวแข็งกร้าว ต้องพูดแรง ต้องตัดขาด ต้องทำให้คนอื่นกลัว แต่ในความจริง การตั้งขอบเขตที่แท้จริงคือ การสื่อสารอย่างชัดเจน ด้วยความเคารพต่อตัวเองและผู้อื่น มันไม่ใช่การทำร้ายใคร แต่มันคือการปกป้องพื้นที่ของหัวใจ เวลา และพลังชีวิตของคุณให้ไม่ถูกใช้เกินขอบเขตที่คุณรับได้ คนที่ตั้งขอบเขตเป็น ไม่จำเป็นต้องอารมณ์เสีย ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำเสียงแข็ง แต่เขาจะมีความหนักแน่นอยู่ในคำพูดและการกระทำซึ่งเป็นสิ่งที่คนเอาเปรียบสัมผัสได้ทันทีว่า คนคนนี้ไม่ใช่คนที่ดันได้ง่าย เหตุผลที่หลายคนตั้งขอบเขตไม่สำเร็จ ไม่ใช่เพราะพูดไม่เก่ง แต่เพราะใจยังรู้สึกผิดกับการปกป้องตัวเอง ลึกๆ คุณอาจยังรู้สึกว่าการปฏิเสธคือการทำร้ายคนอื่น การไม่ช่วยคือความใจแคบ การพูดตรงคือความเห็นแก่ตัว และตราบใดที่คุณยังคิดเช่นนี้ คุณจะตั้งขอบเขตได้เพียงแค่ในคำพูด แต่ในพลังงานและท่าที คนอื่นจะยังสัมผัสได้ว่า คุณพร้อมจะถอยเมื่อถูกกดดันจริง ๆ คนเอาเปรียบไม่ได้กลัวคำพูดสวยๆ เขากลัวความแน่นในใจของคุณ เขากลัวคนที่ภายนอกสุภาพ แต่ภายในมั่นคง เพราะเขารู้ว่าต่อให้กดดันแค่ไหน คนแบบนี้ก็ไม่ยอมเสียเส้นของตัวเองง่ายๆ หลัก 5 ข้อของการตั้งขอบเขตอย่างมีพลัง ข้อที่ 1 ชัดเจนในสิ่งที่รับได้และรับไม่ได้ ก่อนที่คุณจะตั้งขอบเขตกับใครได้ คุณต้องตั้งขอบเขตกับตัวเองก่อน คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า เรื่องไหนคุณรับได้จริง ๆ และเรื่องไหนคุณรับไม่ได้เด็ดขาด ถ้าคุณยังลังเลกับเส้นของตัวเอง คนอื่นจะลังเลกับการเคารพคุณเช่นกัน การรู้ขอบเขตของตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่มันคือความรับผิดชอบต่อสุขภาพใจของตัวคุณเอง ข้อที่ 2 พูดให้สั้น กระชับ และตรงประเด็น ไม่ต้องใช้คำอธิบายยืดยาว คนที่ตั้งขอบเขตเก่งจะไม่พูดอ้อม ไม่พูดแก้ตัว และไม่พูดเพราะกลัวถูกเข้าใจผิด เขาจะพูดตรงในแบบที่สุภาพ เช่น เรื่องนี้ผมไม่สะดวกจริง ๆ ผมรับงานเพิ่มไม่ได้ในช่วงนี้ ผมขอไม่เข้าร่วมในเรื่องนี้ ประโยคสั้นๆ เหล่านี้มีพลังมากกว่าการอธิบายยืดยาว10ประโยค เพราะมันสื่อสารชัดว่า นี่คือเส้นของฉัน ข้อที่ 3 น้ำเสียงต้องหนักแน่นแต่ไม่ต้องแข็งกระด้าง น้ำเสียงคือพลังงานที่ส่งออกไปมากกว่าคำพูด ถ้าคุณพูดถูกทุกคำแต่เสียงสั่น แววตาลอกแลก ท่าทีลังเล คนเอาเปรียบจะรู้ทันทีว่า คุณยังไม่แน่ในเส้นของตัวเอง แต่ถ้าคุณพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง สายตาตรง และท่าทีสงบ แม้คำพูดจะสุภาพ แต่พลังที่ออกไปจะสื่อชัดว่า เรื่องนี้ต่อรองไม่ได้
ข้อที่ 4 อย่าเปิดช่องให้ต่อรอง ถ้าเป็นเรื่องที่คุณตัดสินใจแล้ว ไม่ควรตามด้วยประโยคที่เปิดโอกาสให้เขาต่อ เช่น ถ้าไม่ติดอะไรคงจะช่วยได้ หรือเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เพราะนั่นคือการเปิดประตูให้การกดดันรอบต่อไปเริ่มขึ้น การตั้งขอบเขตที่ดีต้องปิดประตูอย่างสุภาพ ไม่ใช่ปิดแบบกระแทก แต่ก็ไม่ใช่แง้มไว้อย่างลังเล ข้อที่ 5 ยอมรับความไม่สบายใจชั่วคราว เพื่อแลกกับความสบายใจระยะยาว การตั้งขอบเขตแทบทุกครั้งจะมาพร้อมความอึดอัดช่วงสั้นๆ จะมีความเงียบ มีสายตาไม่พอใจ มีบรรยากาศที่ไม่อบอุ่นเหมือนเดิม และนี่คือด่านทดสอบว่า คุณจะกลับไปยอมเหมือนเดิม หรือยืนในเส้นของตัวเองต่อไป ถ้าคุณยอมถอยเพราะทนความอึดอัดไม่ไหว คุณจะได้ความสบายใจชั่วคราว แต่จะเสียพื้นที่ชีวิตไปอีกยาวนาน ตัวอย่างการตั้งขอบเขตแบบคนที่ไม่ถูกเอาเปรียบ แทนที่จะพูดว่า ก็ได้ เดี๋ยวช่วยอีกครั้งก็ได้ ทั้งที่ในใจเหนื่อยเต็มที ลองเปลี่ยนเป็น ช่วงนี้ผมรับเพิ่มจริง ๆ ไม่ไหว ขอโทษด้วยนะ แทนที่จะพูดว่า เกรงใจ เดี๋ยวทำให้ก็ได้ ลองเปลี่ยนเป็น เรื่องนี้ผมขอไม่รับนะ แทนที่จะเงียบแล้วไปนินทา ลองเปลี่ยนเป็น ผมไม่สบายใจในเรื่องนี้ อยากให้คุยกันตรงๆ ประโยคเหล่านี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเกรงในช่วงแรก แต่ในระยะยาวมันจะสร้างภาพจำใหม่ให้คนรอบตัวว่า คุณเป็นคนที่มีเส้นชัด และเมื่อภาพจำนั้นชัดขึ้นเรื่อยๆ คนเอาเปรียบจะค่อยๆ หายไปจากชีวิตคุณเองโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะคุณไล่เขาออก แต่เพราะเขารู้ว่าเล่นกับคุณแล้วไม่คุ้ม การตั้งขอบเขตไม่ใช่การผลักคนอื่นออกจากชีวิต แต่คือการคัดกรองว่าใครควรอยู่ในพื้นที่ของคุณด้วยความเคารพ การพูดให้ชัดไม่ใช่การทำร้ายใคร แต่เป็นการซื่อสัตย์กับตัวเอง และโลกจะปฏิบัติกับคุณตามเส้นที่คุณวางไว้เสมอ ถ้าคุณวางเส้นต่ำ โลกจะเหยียบคุณได้ต่ำ ถ้าคุณวางเส้นชัด โลกก็จะต้องเดินอย่างระวัง
ตอนที่ 4 พลังของท่าที ทำอย่างไรให้แค่ยืนเฉยๆ คนก็ไม่กล้าล้ำเส้น บางคนแทบไม่ต้องพูดอะไรเลย แต่คนรอบข้างกลับไม่กล้าล้ำเส้น ไม่กล้าเอาเปรียบ ไม่กล้าผลักภาระใส่ ในขณะที่บางคนต่อให้พูดปฏิเสธแล้ว ก็ยังถูกตื้อ ถูกกดดัน ถูกฝืนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความแตกต่างนี้ไม่ได้อยู่ที่คำพูดเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่ท่าทีและพลังที่คุณส่งออกไป ซึ่งเป็นภาษาที่มนุษย์รับรู้ได้ไวกว่าเหตุผล และเร็วกว่าเหตุผลเสมอ ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์ประเมินคนจากสัญญาณที่ไม่ใช้คำพูด มากถึงกว่าครึ่งหนึ่งของการรับรู้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแววตา น้ำเสียง การยืน การนั่ง จังหวะการตอบสนอง หรือแม้แต่ความนิ่งเงียบ คนเอาเปรียบจะอ่านสัญญาณเหล่านี้เก่งมาก เพราะเขาต้องใช้มันเพื่อหาช่อง ถ้าเขารู้สึกว่าคุณลังเล ไม่มั่นคง หรือกลัวการเผชิญหน้า เขาจะรู้ทันทีว่าคุณคือคนที่ดันได้ 1. แววตาที่ไม่หลบ คือด่านแรกของการป้องกันตัวเอง คนที่มักถูกเอาเปรียบจำนวนมากมีลักษณะร่วมกันคือ เวลาถูกขอในเรื่องที่ไม่อยากทำ เขามักจะหลบตา ยิ้มแห้งๆ หรือหัวเราะกลบเกลื่อน แววตาแบบนี้ในเชิงจิตวิทยา คือสัญญาณของการถอย คนเอาเปรียบจะรับรู้ทันทีว่า แม้คุณจะพูดว่าไม่ แต่ใจคุณยังไม่แข็งพอจะยืนในเส้นนั้นจริง ๆ ตรงกันข้าม คนที่แค่สบตานิ่ง ๆ โดยไม่แข็งกร้าว ไม่ยิ้มกลบ แต่ก็ไม่หลบ มักจะถูกมองว่าเป็นคนที่ไม่ง่ายทันที 2. ท่าทางที่มั่นคงทำให้คำปฏิเสธมีน้ำหนักขึ้นทันที ลองสังเกตตัวเองเวลาไม่กล้าปฏิเสธ คุณมักจะขยับตัวไปมา เอียงตัว หลบไหล่ กอดอก หรือก้มหน้าโดยไม่รู้ตัว ท่าทางเหล่านี้สื่อสารว่า ฉันไม่มั่นใจในสิ่งที่พูด แต่ถ้าคุณยืนหรือส่วงตัวตรง ไหล่ผาย หายใจนิ่ง และเคลื่อนไหวช้าๆ คนตรงหน้าจะสัมผัสได้ถึงความมั่นคง แม้คุณจะพูดคำเดิม แต่พลังของมันจะต่างกันอย่างสิ้นเชิง 3. ความนิ่งคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่ง หลายคนพยายามอธิบาย พยายามแก้ตัว พยายามเติมคำพูดเพื่อหนีความอึดอัด แต่ความนิ่งเงียบต่างหากคือสิ่งที่ทำให้คนเอาเปรียบลังเลมากที่สุด เมื่อเขาขอในสิ่งที่เกินขอบเขตและคุณนิ่ง เงียบ มองเขาด้วยสายตาสงบโดยไม่รีบร้อนตอบ นั่นคือการส่งสัญญาณว่า คุณกำลังคิดอย่างมีหลัก ไม่ได้ถูกเร่งได้ง่าย คนเอาเปรียบไม่ชอบความนิ่งแบบนี้ เพราะมันทำให้เขาอ่านใจคุณได้ยาก และไม่อ่านคุณไม่ออก เขาจะไม่กล้าเดินเกมต่อแรงๆ 4. น้ำเสียงที่ไม่ขึ้นไม่ลงเกินไป คือเสียงของคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ คนที่ถูกเอาเปรียบมักจะมีน้ำเสียงสองแบบคือ อ่อนมากเกินไป หรือแข็งด้วยอารมณ์ ทั้งสองแบบนี้ล้วนเปิดช่องให้เกิดการกดดันต่อไปได้ น้ำเสียงที่ดีที่สุดคือเสียงเรียบ สงบ ชัด และไม่รีบ ไม่ต้องดัง ไม่ต้องดุ แค่ชัดและนิ่งก็เพียงพอแล้ว น้ำเสียงแบบนี้จะสื่อว่า คุณไม่ได้อยู่ในโหมดขอร้อง และก็ไม่ได้อยู่ในโหมดโกรธ แต่คุณอยู่ในโหมดตัดสินใจแล้ว
5. จังหวะการตอบที่ไม่รีบ คือการยืนยันคุณค่าของตัวเอง คนที่มักถูกเอาเปรียบจะรีบตอบ รีบรับ รีบปฏิเสธด้วยความเกรงใจ แต่คนที่เห็นคุณค่าตัวเองจะหยุดคิดก่อนตอบเสมอ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม การหยุดเพียงไม่กี่วินาทีก่อนพูด คือการบอกอีกฝ่ายโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่า เวลาของฉันมีค่า การตัดสินใจของฉันสำคัญ และนี่คือสิ่งที่คนเอาเปรียบไม่ชอบ เพราะเขาไม่สามารถเร่งคุณได้ง่ายเหมือนเดิม 6. ท่าทีที่สอดคล้องกับคำพูด จะสร้างความน่าเชื่อถือในระยะยาว ถ้าคุณพูดว่าไม่ แต่สุดท้ายก็ยอมทุกครั้ง ท่าทีของคุณจะค่อยๆ สอนคนอื่นว่าคำว่าไม่ของคุณแปลว่าได้ในที่สุด แต่ถ้าคำพูดและการกระทำของคุณไปในทิศทางเดียวกันอย่างสม่ำเสมอ แม้ช่วงแรกจะมีคนไม่พอใจ แต่ในระยะยาวคนรอบตัวจะเริ่มปรับตัว และเรียนรู้ว่าจะกดคุณไม่ได้เหมือนเดิม 7. พลังภายในสำคัญกว่าทักษะภายนอก ท่าทีทั้งหมดจะไม่ทรงพลังเลย ถ้าภายในคุณยังรู้สึกว่า ฉันต่ำกว่าเขา ฉันไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ หรือฉันต้องยอมถึงจะถูกรัก เพราะต่อให้คุณฝึกท่าทางดีแค่ไหน แต่พลังที่ออกมาจะยังสั่น และคนเอาเปรียบจะสัมผัสได้เสมอ การเปลี่ยนท่าทีที่แท้จริงจึงต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความเชื่อภายในว่า ฉันมีคุณค่าเท่ากับคนอื่น และฉันมีสิทธิ์ปกป้องพื้นที่ชีวิตของตัวเอง คนไม่กล้าล้ำเส้น ไม่ใช่เพราะคุณดุหรือแข็งกร้าว แต่เพราะคุณมีท่าทีที่นิ่ง มั่นคง และสอดคล้องกับคำพูด แววตา ท่าทาง น้ำเสียง และจังหวะการตอบ ล้วนเป็นภาษาที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูด เมื่อพลังภายในมั่นคง ท่าทีภายนอกจะหนักแน่นโดยไม่ต้องฝืน และเมื่อคุณยืนอยู่ในเส้นของตัวเองได้จริง คนเอาเปรียบก็จะถอยออกไปโดยอัตโนมัติ และในโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาอยู่กับเราจนจบ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาในวันนี้จะช่วยให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น กล้าตั้งขอบเขตให้ชีวิต และไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบหัวใจของคุณได้ง่ายอีกต่อไป หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ